ครับกราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผม Professor Channel เช่นเคยนะครับทุกคน ครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงตอนนี้น่าจะเป็นกระแสมั้งครับเห็นคนแชร์เยอะมากนะครับก็คือเรื่องของ ขอเวลาเจ็ดนาทีครับกลับมาดูการเติบโตของคุณกันนะครับโอเคเมื่อเข้ามาในเว็บแล้วก็จะเจอกับหน้านี้นะครับเขาจะเขียนว่าคำเตือนเว็บนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้สึกและความทรงจำที่คุณมีในวัยเด็กหากคุณมีสภาวะจิตใจที่ไม่ที่ไม่มั่นคงยังรับกับสภาพ ทุยยังรับกับสภาวะทางอารมณ์ลบของตนเองไม่ได้หรือมีความทรงจำเกี่ยวกับการเติบโตหรือเกี่ยวกับบ้านที่ไม่อยากนึกถึงโปรดพิจารณาความเสี่ยงก่อนลงมือทำแบบทดสอบ หากคุณรู้สึกไม่สบายใจระหว่างการเล่นสามารถหยุดการเล่นได้ตลอดเลยนะการดูแล การดูแลใจตัวเองสำคัญกว่าอะไรทั้งสิ้น เนื้อหาเว็บนี้เป็นผลงานการออกแบบ ออกแบบการสื่อสารเพื่อเล่าเรื่องราวผ่านการให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมด้วยไม่ใช่การทำแบบทดสอบจากทางจิตวิทยาหรือโหราศาสตร์แต่อย่างใด มาเริ่มกันเลยทุกคนแต่ผมเริ่มเร่งเสียงนะ ทุกคนได้ยินเสียงนะ วิชาชีวิตงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิชาชีวิตโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศ ทุกประสบการณ์คือการเรียนรู้ที่ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน ชีวิตสอนอะไรเรามากมายบทเรียนจากประสบการณ์ที่คุณ ที่มีคุณค่าเหล่านั้นหล่อหลอมจนกลายเป็นเราในวันนี้เราอยากชวนคุณมาใช้เวลาเจ็ดนาทีนี้ให้ผ่านไปอย่างช้าๆตกตะกอนเรื่องราวที่อาจลืมไป ร่วมส่งต่อชีวิต ร่วมส่งต่อวิชาชีวิตและขอบคุณตัวเองที่เติบโตขึ้นมาทุกวัน ใส่ชื่อนะครับผมใส่ชื่อตัวเองเลยครับโอเคชื่อแกลส เอ่ออายุสิบเจ็ดจริงๆก็สิบแปดแล้วแหละ <laughs> ผู้ชาย บุคคลทั่วไปแล้วก็ต้องการกับบันทึกนะครับทุกคน โอเคตกลง แตะเพื่อไปต่อ วันนี้เป็นวันหยุด คุณได้โอกาสหยุดพักจากชีวิตเหมือนทุกวันที่คุณใช้อยู่ คุณว่าอากาศของวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นวันที่ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ คุณแหงนหน้าขึ้นมองบนฟ้าให้เราจินตนาการมองบนฟ้านะทุกคนว่าเรากำลังแหงนหน้ามองบนฟ้านะ อืม ตอนนี้คุณกำลังอยู่บนรถคันหนึ่งครับรถคันนี้กำลังแล่นย้อนกลับไปยังที่ที่คุณจากมา เรากำลังย้อนเวลากลับไปบ้านที่คุณเคยอยู่ในวัยเด็ก ความรู้สึกเมื่อคิดถึงบ้านหลังนี้คือผมโคตรคิดถึงนะทุกคนมันเป็นบ้านที่ผมผูกพันมากนะ รถจอดลงที่จุดเริ่มต้น บ้านที่คุณยังเห็นเหมือน กับความทรงจำล่าสุดที่คุณจำได้ เพราะนี่คือสถานที่ในความทรงจำของคุณ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความทรงจำทั้งดีและไม่ดี แต่ที่นี่ก็คือที่ที่คุณโตขึ้นมา ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ คุณเปิดประตูเข้าไป กวาดสายตาไปทั่วบ้านแล้วคิดถึงบรรยากาศเดิมๆที่มันเคยเป็นสมัยคุณยังเด็ก สมัยนั้นตอนผมยังเด็กหลังจากผมเอาเป็นว่าอ่านับจากตอนกลับมาจากโรงเรียนก็แล้วกันนะครับ ผมจะวิ่งเปิดเข้าวิ่งทุยผมจะวิ่งเข้ามาในบ้านนะบ้านผมจะเปิดประตูอ้าไว้เพราะว่ายายผมจะนั่งตำหมากอยู่ตรงหน้าประตูอยู่แล้วนะครับ ผมเปิดประตูเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่จะเห็นคือยายจะนั่งตำหมากครับตำเช่นหมากเขาเรียกเช่นหมากใช่ไหมตำหมากกินนะคนแก่สมัยก่อนเขาจะกินหมากเนาะ ผมจะเห็นแล้วยายก็จะ ส่วนมากยายจะทำกับข้าวทำขนม อาหารตอนเด็กที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับถ้าเป็นของกินเล่นนะครับก็เป็นมะยมตำ เอามาคือเอามะยมมาตำในโคกตำผสมน้ำตาลน้ำปลาอะไรประมาณนี้ครับใส่พริกป่นยายจะทำให้แล้วยายก็เรียกผมมากินแล้วก็ ยายทำกับข้าวทำอะไรไว้ให้กินนะคอยเรียกผมมาเอาแกมานี่เรียกแล้วยายก็แบบกินหมากฟันหล่อๆหน่อยนะ อืมก็เป็นบรรยากาศที่คิดถึงมากนะ ยังจำได้ไหมว่าสิ่งที่คุณชอบทำตอนวัยเด็กคืออะไรนะครับ ยังจำได้นะครับ สิ่งที่คุณชอบชอบทำในวัยเด็กนะครับทุกคนก็คือ กลับ มาจาก โรงเรียน แล้วไป กิน อาหาร ที่ ยาย ทำให้ หลัง หลังจากนั้น ไป ปั่น จักรยานเล่น กับเพื่อน และ ไป เตะบอล คุณก้าวเดินต่อไปและหยุดลงที่โต๊ะหนังสือ คือตอนเด็กผมไม่มีโต๊ะหนังสือนะ <laughs> บนโต๊ะของคุณมีหนังสือเล่มหนึ่งวางไว้อยู่ คุณเปิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นอ่าน ภายในมีลายมือที่คุณคุ้นเคยเขียนข้อความถึงคุณไว้ สวัสดีแก๊ส ชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง แย่ เหนื่อย ล้า ไม่อยากอยู่ สิ่งที่เธออยากทำตอนเด็กตอนนี้เธอได้ทำมันหรือยัง ยังเลย ไม่ได้เจอตั้งนาน ยังชอบกลับบ้านมาจากโรงเรียนแล้วไปกินอาหารที่ยายทำให้หลังจากนั้นไปปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนและไปเตะบอลอยู่หรือเปล่า ยังชอบอยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่มีโอกาสได้ทำแล้วนะทุกคนทุกวันนี้ทำแต่งาน นี่ ขอถามหน่อย เธอชอบ เธอชอบตัวเธอ ทุยเธอชอบตัวเองตอนนี้ไหม ไม่มั่นใจ มีชอบบ้างแล้วก็ไม่ชอบบ้าง แล้วถ้าเทียบกับเมื่อก่อน ตอนเธอยังเด็กกว่านี้ เธอชอบตัวเองตอนนี้หรือตอนเด็กมากกว่ากันผม ผมชอบตัวเองตอนเด็กนะมันมีความสุขมากกว่าตอนนี้นะทุกคนมัน ตื่นเช้าขึ้นมาแต่งตัวไปโรงเรียน กลับจากโรงเรียนก็มากินอาหารกินมะยมกินกับข้าวกับยายเสร็จไปปั่นจักรยานเล่นบอลกับเพื่อนในหมู่บ้านก็จะมีเด็กเล่นกันหรือเล่นกันแบบเยอะมากนะรวมตัวไปเล่นเล่นยิงปืนเล่นปิดแอบเล่นหมาบ้าวิ่งไล่ขับแปะเล่นกักเตยเล่น ฟุตบอลปั่นจักรยานอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือคิดถึงมากนะ ในหน้ากระดาษนี้คุณพบตัวเองในวัยเด็กซ่อนอยู่ โปรดพลิกกระดาษอย่างเชื่องช้าและใช้เวลาตรงนี้พูดคุยกับตัวเองในวัยเด็ก สวัสดีแกด้วย นี่คือนายคือตัวเราในวัยเด็กใช่ไหม คุณคิดว่าเด็กคนนี้คือตัวคุณในช่วงอายุไหนประถมเลยครับ คือจริงๆตัวตนผมที่ผมเป็นอย่างนี้นะมันเป็นตั้งแต่ประถมยันมัธยมต้นเลยนะ สิ่งที่คุณชอบในตัวเด็กคนนี้คืออะไร ผมชอบตัวเองในตอนเด็กใช่ไหม ผมไม่เกเรครับผมไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจนะครับ ไม่เกเร ไม่ เคย ทำให้แม่เสียใจ ไม่ดื้อ เขียนอย่างนี้ป่ะวะเราดื้อไม่ดื้อไม่รู้ดื้อดิมันต้องไม่ถูกใช่ไหม ดื้อไม่เอกวะช่างมันเถอะ เล่าให้ฟังทีว่าตอนนี้คุณโต เล่าให้ฟังทีว่าตอนนี้คุณโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบไหนแล้ว ตอนนี้ผมโตเป็นผู้ใหญ่แบบไหนแล้วอ่ะ ก็ รัก แม่มากขึ้น มีเวลาให้แม่ มากขึ้น มีเวลาให้แม่มากขึ้น มี ความรับ ผิดชอบมากขึ้น ต่อไป มันยากไหมนะการโตขึ้นมา ยากมากการที่ผมจะโตขึ้นมาโดยที่มีแม่คนเดียวในการเลี้ยง เพราะว่า ผมอยู่มาถึงป ห้า ยายผมก็เสียไปนะครับ ผมรักยายผมมากนะ บอกเลย กว่าจะโตมาขนาดนี้คุณต้องผ่านอะไรมาบ้างนะ ผ่านอะไรมาบ้างเหรอ ความลำบากเนี่ย บาก แม่ ถูก โกงบ้าน โกงที่ดิน โกงเงิน ไม่เหลืออะไร ต้องออก จาก โรงเรียน ทั้งๆ ที่อยากเรียน มีอะไรที่คุณอยากขอบคุณหรือโทหรือขอโทษตัวเองจากการเติบโตที่ผ่านมาไหม ขอบคุณ ที่ เข้มแข็ง และอยากขอโทษตัวเอง ตัวเอง ที่ พยา พยายาม น้อยไปนิด ทำอะไรไม่เคยทำจริงจัง เด็กคนนี้กำลังกลัวในการโตขึ้น ช่วยทำเขาให้เขารู้สึกดีขึ้นที เล่าให้ฟังทีว่ามันจะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นในอนาคตบ้างเหรอ นายจะได้เจอ อะไร ที่ ดีขึ้น นายจะ เข้มแข็งขึ้น เหมือนเด็กคนนี้จะรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้ว <laughs> สักวันหนึ่งเด็กคนนี้จะโตมาเป็นคุณ ในโลกนี้คงไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้ต้องโตไปเจอกับอะไร ได้ดีกว่ากว่าคุณ คำถามสุดท้ายก่อนที่คุณจะไม่ได้เจอกับเด็กคนนี้อีก ช่วยให้กำลังใจเด็กคนนี้ในการเติบโตขึ้นมาหน่อยใช่ไหม สู้ๆนะ สิ่ง ที่นายทำ ถึงไม่มี ใครเข้าใจ แต่สัก วัน สิ่งที่นายทำ มันจะ พลิกชีวิต นายได้ ถึงมันจะยาก ก็ตาม ก่อนที่คุณจะต้องไปเด็กคนนี้มีอะไรจะบอกกับคุณ สู้ๆนะ สิ่งที่นายทำถึงไม่มีใครเข้าใจ แต่สักวันหนึ่ง สิ่งที่นายทำมันจะพลิกชีวิตนาย ได้ถึงจะยากก็ตาม ขอบคุณมากนะพี่ที่พยายามมาตลอด เก่งมากเลยที่โตขึ้นมาได้ขนาดนี้ เหนื่อยไหม เหนื่อยมากครับผม เหนื่อยมาก ไหวไหม ไหว ยังไหวอยู่ ดูเหมือนพี่จะผ่านเรื่องมาเยอะมากเลยนะ ดูเหมือนตอนนี้เราสองคน คงยังไม่ได้เป็นคนแบบที่เราอยากจะเป็น ใช่ มันยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่สำเร็จ หรือบางที ก็อยากตอบตัวเอง หรือบางทีก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ ว่าอยากเป็นคนแบบไหน แต่ไม่เป็นไรนะ ยังทำไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาไม่ได้พยายามมาโดยตลอด ขอบคุณมากที่อดทน ต่อจากนี้ก็พยายามเข้านะพี่ อย่ากดดันตัวเองมากนะ ถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่ ไว้แล้วกลับมา จากโรงเรียน แล้วไปกินอาหารที่ยายทำให้ หลังจากนั้นปั่นจักรยานเล่นกับเพื่อนและไปเตะบอลกัน เหมือนเมื่อก่อนไง คิดถึง เขาจะคอยอยู่ข้างๆพี่เอง พี่ยังมีส่วน พี่ยังมีส่วนหนึ่งของเขา อยู่ในนั้นนะ ก็พี่คือเขาที่โตขึ้นนี่นะ บ๊ายบาย หน้ากระดาษพลิกต่อไป คุณไม่สามารถย้อนกระดาษที่พลิกต่อไปเรื่อยๆได้ หน้ากระดาษจะหยุดลงที่หน้าที่สิบเจ็ด ตัวคุณในวัยเด็กหายไปแล้ว สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ตลอดสิบเจ็ดปีที่เติบโต คงมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี แต่ความทรงจำทั้งหมดนั้นก็หล่อหลอมให้คุณกลายเป็นกลายเป็นคุณในวันนี้ ขอบคุณมากนะ ทุกการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมา คงให้บทเรียนกับคุณมากมาย ชีวิตที่ผ่านมาสอนให้รู้อะไรบ้าง ทุกคนล้มได้ ล้มได้ ทุกคนพลาดได้ ทุกคนท้อได้ แต่ห้ามถอย ทุกความฝันมันมีความสำเร็จอยู่อย่างแน่นอน ทุกคนล้มได้ ทุกคนพลาดได้ ทุกคนท้อได้ แต่ห้ามถอย ทุกความฝันมันมีความสำเร็จอยู่อย่างแน่นอน ข้อความนี้บนยินยอม เกี่ยวกับวิทยาความคิดพลาดใช้พึ่งพาตนเองพลาดนั่นได้พลิกต่อไป และจะยังคงพลิกต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหนังสือเล่มนี้จะจบลง ไม่มีใครรู้ว่าหนังสือเล่มนี้จะพาบทเรียนอะไรมาให้คุณอีก แต่ตัวต่อไปนะ ตัวฉันเอง หนังสือถูกปิดลง นี่คงเป็นเวลาที่ทุกคนต้องกลับไปใช้ชีวิตอีกครั้ง ก่อนที่คุณจะก้าวออกจากบ้านไป มีของที่ระลึก จากการกลับบ้านส่งถึงคุณไว้ในกล่องไปรษณีย์ กดเพื่ออ่าน เมื่อไรที่เรารู้สึกแย่ การร้องไห้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีเหมือนกัน การฮีลตัวเองจากสิ่งรอบข้างได้ดีที่สุดคือการอยู่กับตัวเองและเพลงโปรด โลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ยอมรับมันซะ ไม่มีสิ่งไหนคงอยู่ตลอดได้ตลอด สิพลา อายุ ยี่สิบ ปี นักเรียนทุนกศศขอบคุณที่มาร่วมเดินทางย้อนดูการเติบโตของเรา ถ้าชอบ มีข้อคิดเห็นหรือไม่อ่านไม่ทัน <coughs> โอ้ยคุณกำลังใจ โอเคครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบผมก็จะเอาลิงก์แปะไว้ให้นะครับ ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ คำเตือนนะครับ มันมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจมากนะครับ ใครที่ไม่เข้มแข็ง ไม่เข้มแข็งพอก็อย่าเล่นนะครับ ขอบคุณครับ